ไปส่งกำลังใจกันต่อให้กับครอบครัวของพี่รัศมีแขกันหน่อยคุณผู้ชมกับข่าวร้ายที่พี่เขาเพิ่งได้รับนั่นก็คือคุณพ่อเสียชีวิตค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามข่าวกันมาก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วพี่รัศมีแขนี่นะคะก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามตามหาพ่อแท้ๆของตัวเองค่ะพี่แขนี่นะคะได้ประกาศตามหาคุณพ่อเมื่อปีที่แล้วจนได้ทราบว่าคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันแต่ด้วยความว่ามันมีโควิดมาคุณผู้ชมตั้งแต่ปีที่แล้วก็เลยทำให้ทั้งคุณพ่อคุณลูกเนี่ยยังไม่เคยได้เจอกันสักทีค่ะคุณผู้ชมแต่พอเมื่อวานนี้พี่แขก็ได้โพสต์
ค่ะ
Instagram เป็นรูปนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะเป็นผู้ชายที่รูปลักษณ์คล้ายๆพี่แขเนี่ยท่านนี้เลยนะคะพร้อมกับข้อความบอกว่าสุดท้ายเราก็ไม่ได้เจอกันนะพ่อแต่อย่างน้อยก็ได้คุยได้ใช้คำว่าป๊าป๊าครั้งแรกในชีวิตพักผ่อนนะพ่อนะเจอกันอีกทีบนฟ้า Rest in peace Daddy อืม
อืม
ก็ให้คุณพ่ออยู่ในพื้นที่ที่สุขสงบต่อไปนะคุณผู้ชมนะต่อมาพี่แขก็ได้โพสต์ภาพค่ะเขียนข้อความว่าชีวิตผมเนี่ยไม่เคยเจอพ่อเลยผมปล่อยให้เป็นเรื่องของพรหมลิขิตถ้าเราได้เจอกันแล้วเราก็ได้คุยกันทางโทรศัพท์ไม่เคยเรียกใครว่าพ่อเลยในชีวิตสุดท้ายแล้วผมก็ได้ทำและทั้งชีวิตนี้ผมได้ใช้ชีวิตทั้งหมดกับพ่อยี่สิบนาทีผมตั้งใจจะไปเซเนกัลค่ะเพื่อจะไปหาคุณพ่อแต่
ค่ะ
Destiny เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยผมจนผมรู้ข่าวว่าพ่อผมเสียชีวิตแค่ยี่สิบนาทีแต่ยี่สิบนาทีเนี้เป็นนาทีที่มีความสุขมากที่สุด
อืม
แล้วก็ยังมีภาพที่แสดงถึงความเข้มแข็งในหัวใจของพี่แขนะคุณผู้ชมกับภาพภาพนี้ด้วยนะคะคือเป็นรูปนี้ค่ะยิ้มบางๆพร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่าไปต่อครับแม้ว่ามันจะมึนๆอื่นๆอยู่บ้างแต่ก็ต้องทำใช้ชีวิตกันต่อไป
ค่ะ
อืม
แม่ก็ยังอยู่ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งกำลังใจมาให้ซึ่งเพื่อนๆในวงการก็เข้ามาแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่แขกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะก็เป็นกำลังใจกับพี่รัศมีแขด้วยนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
วันนี้เท่าที่ติดตามใน Instagram พี่แขก็กลับมายิ้มได้แล้วก็เติมกำลังใจให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ต้องทำงานอะเนาะอืม
อ๋อค่ะอะก็ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปแล้วก็ดูแลคุณแม่เนาะอันนี้คือความตั้งใจของพี่แขแล้วแหละนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อะคุณ